สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางไทย PBS ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงรายดังนี้ เวลา 8:38 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดแม่คำ ตำบลแม่คำ อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมา พระประธานในอุโบสถ ทรงประเคนเครื่องไทยธรรมถวายแก่เจ้าอาวาสวัดแม่คำ จากนั้นทรงติดตามผลการดำเนินงานและความก้าวหน้าของโครงการตามพระราชดำริของกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาจังหวัดเชียงราย ภายในโรงเรียนวัดแม่คำวิทยา สังฆประชาอุปถัมภ์ ซึ่งก่อตั้งเมื่อปี 2541 เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 โดยได้ดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริขึ้นในโรงเรียน ตามแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารด้านต่างๆ มาตั้งแต่ปีการศึกษา 2553 และได้จัดการเรียนการสอนส่งเสริมวิชาชีพต่างๆ อาทิ สอนช่าง10หมู่ โดยส่งเสริมให้เรียนรู้เรื่องการปั้นปูน และวาดภาพจิตรกรรม โดยครูภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน การซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า การซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ โดยครูจากศูนย์ฝึกอาชีพจังหวัดเชียงราย เพื่อนำความรู้ที่ได้รับไปประกอบอาชีพ หรือศึกษาต่อในอนาคต ด้านเกษตรกรรม เรียนรู้วิธีการปลูกผักปลอดสารพิษ โดยผลผลิตที่ได้จะนำมาประกอบภัตตาหารเพลให้แก่นักเรียน และจำหน่ายในกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้า ปัจจุบันมีสามเณรนักเรียน 215 รูป ส่วนใหญ่เป็นชนพื้นเมืองเมื่อจบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 ส่วนใหญ่ลาสิกขาบทเพื่อไปเรียนต่อมหาวิทยาลัย และทำงานรับจ้างทั่วไป เนื่องจากมีฐานะยากจน จึงต้องช่วยเหลือผู้ปกครองในการทำงาน และเลี้ยงดูครอบครัว ผลภาวะโภชนาการน้ำหนักส่วนสูงของสามเณร นักเรียนส่วนใหญ่มีภาวะโภชนาการสมส่วน โดยได้รับการดูแลให้ฉันภัตตาหารที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ และมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขให้คำแนะนำและการตรวจสุขภาพประจำปีในกลุ่มที่มีภาวะทุพโภชนาการ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติหรือโอเน็ตระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2555 เมื่อเปรียบเทียบกับระดับกลุ่มและประเทศพบว่ามีผลคะแนนการทดสอบเฉลี่ยดีกว่าระดับกลุ่มในทุกรายวิชา ในโรงเรียนมีการใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลาย เช่น การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม สื่อการเรียนการสอนอิเล็กทรอนิกส์ ปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ แหล่งค้นคว้าที่หลากหลาย เช่น ห้องสมุด ห้องภูมิปัญญาท้องถิ่น ในการนี้ทรงวางพวงมาลัยนมัสการพระธาตุศรีสุวรรณมณี พระธาตุเก่าแก่อายุกว่า100 ปี และทอดพระเนตรรถห้องสมุดเคลื่อนที่ แผนการให้บริการกลุ่มโรงเรียนพระปริยัติธรรม แผนกสามัญศึกษาจังหวัดเชียงราย เวลา 10:14 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ตำบลบ้านท่าสุด อำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ประจำปีการศึกษา 2555 มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน2 คน มีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมทั้งสิ้น 1,996 คน ในการนี้ได้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า คุณธรรม 5 ประการที่เป็นกำลังเกื้อหนุนให้บุคคลบรรลุถึงความสำเร็จในการประกอบอาชีพการงาน ประการแรกคือความมีศรัทธาเชื่อมั่นในงานที่ทำว่าเป็นงานที่มีประโยชน์มีคุณค่าทั้งแก่ตัวผู้ที่ทำงานนั้นและแก่สังคมส่วนรวม ประการที่2คือความอุตสาหะภาคเพียรที่จะทำงานให้ตลอดต่อเนื่องจนสำเร็จผลสมบูรณ์ตามเป้าหมายประการที่3คือความมีสติรู้ตัวระมัดระวังการกระทำของตนเองอยู่ตลอดเวลาไม่ให้ประมาทพลาดพลั้งจนงานเสียหายได้ ประการที่4คือความตั้งใจอันมั่นคงแน่วแน่อยู่ในงานไม่ฟุ้งซ่านไปในเรื่องอื่นๆนอกเหนือจากงานที่ทำประการที่5คือปัญญารู้ชัดในงานและวิธีที่จะปฏิบัติงานอย่างถูกต้องเที่ยงตรงเพื่อให้งานที่ทำสำเร็จผลอย่างมีประสิทธิภาพ คุณธรรมทั้ง5ประการนี้เป็นเหตุเป็นผลต่อเนื่องกันและเกื้อกูลส่งเสริมซึ่งกันและกันอยู่เช่นความศรัทธาซึ่งเป็นต้นเหตุแห่งความเพียรพยายามต้องอาศัยสติกับปัญญาที่จะพิจารณาวินิจฉัยจนบังเกิดเป็นศรัทธาที่ถูกต้องและสติกับปัญญานั้นจะเกิดมีขึ้นได้ก็ต้องอาศัยความตั้งใจเพ่งพินิจอันแน่วแน่มั่นคง โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการจากห้องวิจัยสู่การใช้งานจริงซึ่งเป็นผลงานวิจัยของทางมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงอาทิแสงแห่งปัญญาข้าวไทยพืชมหัศจรรย์เรื่องของสับปะรดจากเห็ดป่าสู่เห็ดบ้านสมุนไพรไทยจากผักพื้นบ้านสู่ยารักษาโรคเทคโนโลยีเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตการพัฒนาชุมชนแบบบูรณาการโครงการป่าตึงเชียงของเมืองแห่งสุนทรียะท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงกฎหมายสู่ชุมชนและมิติใหม่ของการผลิตแพทย์